ในปี 2026 Phantom Vipe T880 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของรถบรรทุกขนาดใหญ่ ผสมผสานสมรรถนะอันทรงพลังการออกแบบที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีล้ำหน้าเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว นี่ไม่ใช่แค่รถบรรทุกธรรมดาแต่เป็นการประกาศตัวตนจากผู้ผลิตรถยนต์ Phantom Motor ที่มุ่งสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถบรรทุกระดับมืออาชีพ ตั้งแต่แรกเห็น T880 ก็สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ที่ดุดันและล้ำยุค กระจังหน้าแบบเหลี่ยมเฉียบผสมผสานกับไฟหน้าเลดแบบอัจฉริยะช่วยให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างของตัวรถได้รับการออกแบบให้ลดแรงต้านลม เพิ่มทั้งความเร็วและประหยัดน้ำมัน แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ก็เคลื่อนไหวได้อย่างลื่นไหล พร้อมด้วยตัวถังที่เคลือบผิวแบบด้านหรือโครเมียมแวววาวสุดหรู ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก ใต้ฝากระโปรงของ T880 คือขุมพลังไฮบริดดีเซลขนาด 16 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังมากกว่า 1,050 แรงม้าและแรงบิดถึง 2,000 นิวตันเมตร พร้อมระบบช่วยไฟฟ้าเสริมแรงในช่วงออกตัวและขณะขึ้นเขา ทั้งหมดถูกควบคุมผ่านเกียร์อัตโนมัติ 16 สปีดที่มาพร้อมระบบ AI ช่วยเปลี่ยนเกียร์ให้อย่างแม่นยำ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บรรทุกหนักหรือเจอเส้นทางสมบุกสมบัน ภายในห้องโดยสารคือความหรูหราและเทคโนโลยีที่เหนือชั้น เบาะหนังพร้อมระบบระบายอากาศและนวดไฟฟ้า หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รวมถึงหน้าจอ HUD ขนาดใหญ่บนกระจกหน้าระบบช่วยขับอัจฉริยะเช่นระบบรักษาช่องทางออโต้ครูซและกล้องรอบคันทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นเรื่องสบายขึ้น นอกจากนี้ยังมี AI ผู้ช่วยที่ตรวจสอบความเหนื่อยล้าของผู้ขับ แนะนำจุดพักและสามารถขับแบบกึ่งอัตโนมัติบนทางหลวง ความล้ำหน้าของ T880 ยังรวมถึงระบบวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์และระบบจัดการยานพาหนะสำหรับผู้ประกอบการโลจิสติกส์ รายงานการใช้น้ำมันแจ้งเตือนการบำรุงรักษาและระบบ GPS แบบสดสามารถเข้าถึงได้ผ่านแอปของ Phantom สิ่งที่ทำให้ T880 โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งกับความทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการลากของหนักบนภูเขาหรือวิ่งทางตรงยาว รถยังคงให้ความเสถียรและประสิทธิภาพที่น่าประทับใจ Phantom Motor ไม่ได้สร้างแค่รถบรรทุกแต่ได้สร้างอนาคตขององค์การขนส่งทางถนนอย่างแท้จริง